อ่าสวัสดีครับพ่อนี่แล้วครับช่องเกษตรอีสานพื้นบ้านครับลงมาสวนมื้อนี้มามาสวงค่ำครับประมาณสี่โมงกว่ามื้อนี้ผมก็ คิดจะกินย่างปลาครับอ่ามื้อนี้ผมก็เลยสิ มาหว่านแหครับอ่ามาหว่านแหอยู่แพที่ตอกไปไหมล่ะครับเอาหัวอาหารเกลือแล้วลองหว่านเบิ่งครับเพราะว่าคือจะกินเผาปลาครับเดี๋ยวลองไปหว่านเบิ่งครับว่ามันสิหมานบ่ครับไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไม้พายก่อน ชู เชือกเชือก เชือกก่อน ชุบ อ๋อคือมีจีดีแต่เนาะ <laughs> ส่งไปตะมานบ่เนาะมันคือบทจริงนอกๆแงกๆเนี่ยเนาะ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยตำอยู่ตำอยู่ อู้ไฟอยู่จวดเลย ไฟลูกแฮวะ <laughs> ไฟลูกแฮวะ เนี่ยคือบทจริงก็มีจีรีอยู่ คือบทจริงแล้วบัดทีนี้ คือตำบาทเดียวนึง โอ้ย คือมีจีรีล่ะ ถือแต่ปนินหน่อยนี่บ่ โอ้ยมีแต่ปนินหน่อย แต่ปลาตะเพียนหน่อย โอ้ ไอ้ปลานวลจันทร์ตัวนึง <laughs> นี่แต่ปลานินหน่อยแต่ปลานวลจันทร์ตัวนึง อ่าเดี๋ยวตัวเดียวให้ว่างวานมึงอีก เดี๋ยวหาเสือกมัดไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวตัวนึงครับรอบแรกเดี๋ยวตัวนึงนะปูไว้ก่อน แต่ปลานิดหน่อยโอ้ย แต่ปลานิดน้อย อืมอืมโอ้ ตายตาย โอ้ยตาย อ่าลองเบิ่งรอบสองครับรอบแรกได้ตัวหนึ่ง ลืม อ๋อ รอบนี้ส่งบ่คือแล้วเนาะถือแต่ปลานิ่นหน่อย <laughs> ได้แต่ปลานิ่นน้อย ถือแต่ปลานิ่นน้อย โอ้ยส่งบ่คือแล้วล่ะ <laughs> ถือตัวเดียวคือเม็ดจีดี พอถือพ่อตัวโอ้ยส่งบ่คือแล้วล่ะ <laughs> แต่ตัวเดียวนี่บ่ <laughs> ส่งบ่คือแล้วล่ะส่งบ่คือแล้วล่ะ ได้ตัวเดียวได้ตัวเดียว ปลานวลจันทร์ตัวเดียวครับ <laughs> ชอบ นี่ครับปลาที่ว่านเฮไรครับมื้อนี้ส่งประมาณดอกครับ ไอ้ปลานวลจันทร์ตัวเดียวครับตัวบ่ใหญ่ดอกครับเนี่ยตัวซ้ำนี้ครับ ผมบ่ได้มักห้ำไว้เดียวมือใหม่ผมสิเอาห้ำไปลงไป มักไว้ผมจังสิมาหว่านครับตัวนี้เพราะว่าผมหว่านหัวอาหารเกลือ บาทเดียวเท่านั้นมันก็แตกนี่เมื่อแล้วครับปลาตื่นครับ อ่าหลังจากหว่านแหแล้วเด้อครับเดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งกระสังกบที่ผมเฮ็ดไว้มื้อนั้นผมแยกพ่อพันธุ์ไปมื้อนั้นครับเนี่ยพาไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งกระสังกบครับ ปลาไปก่อน อ่านี่ครับบักม่วงครับบักม่วงต้นนี้ครับ สองสามปีครับประมาณสามปีครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ปีนี้ก็คือว่าเพิ่นเป็นหน่วยเป็นหัวปีเป็นหน่วยแต่เดือนธันวาครับ ดกครับดกอ่าดกจังหน่อยก็พอเก็บขายได้แล้วครับบักม่วงแก้วขมิ้นครับตัวนี้บักม่วงแก้วขมิ้น อ่าตัวนี้ก็จะเป็นม่อน ม่อนกินหมากครับตัวนี้หมากดกดกครับ กำลังดกครับแต่แต่บ่ทันสุก เป็นผัวเป็นผัวเลยครับพี่เบิ่งนี่ครับพี่ อ่าหมากเป็นผัวเลยครับหมากม่อนกินหน่วยครับตัวนี้ อ่านี่ครับกระสังกบครับ เต็นอยู่ข้างล่างมันครับผุนอยู่ใต้ผมเอา ไอ้ สังกะสีเพิ่นสนครับอ่าเวลากลางเว้นมันเขาไปสนครับ ยามกลางคืนมันก็ออกมาห้องมาอันนี้ด้านอยู่แถวนี่แหละครับมาห้องมาโค้มกันอยู่แถวนี้ครับแต่ตอนนี้ผมกับท่านได้ผสมพันธุ์อยู่ครับ ประมาณจักอีกจักเดือนหนึงเพราะว่าผมกับท่านเฮ็ดหมอง ผสมพันธุ์ให้เพิ่นอยู่ตอนนี้ผมก็แยกเพิ่นไว้ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ก็อยู่พุ่นครับการที่กระสังของผมกับเวลาปล่อยน้ำมาครับตัวนี้ น้ำของผมผมก็สิ คือ เวลาปล่อยน้ำมามันจะไหลหันครับมันก็จะออกมาทอตัวนี้ครับอ่ามันจะเป็นเป็นน้ำล้นออกมานี่ฮะอ่าเป็นน้ำล้นออกมานี่ ตรงนี้กับผมขุดไว้ตึงๆมองนี่มองเลิกๆนี่ก็สามารถตักคดกกใหม่ได้ตัวนี้ก็ไหลลงมาใส่ตะกร้าครับตัวนี้กากำลังงามนะครับนี่ กาเขาพื้นบ้านท่านนี่แหละครับตัวนี้ อ่าเป็นเขากอขอหกนี่ละผมก็ลองเอามาวานเบิ่งมันจะไปดำหน้าที่เบิกไว้ข้างหลังนี่ครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ พอท่านได้ปล่อยน้ำใส่อยู่ครับรอให้กาใหญ่ก่อนให้ผมก็สิโลกาตัวนี้ไปดำตัวนั้นนะครับ <coughs> อันมื้อนี้ก็เมื่อวานเฮก็ประมาณครับมื้อนี้เดี๋ยวจังไดก็คลิปหน้า มือใหม่ผมจังสิเอาห้ำไปใส่กระสอบเป็นมักไว้คือเขาว่า มักหล่อไว้จักเป็นอาทิตย์ครับจึงไปหว่านเพราะว่านี่ผมก็หว่านหัวอาหารไปเลยปลากะ บ่ทันกินหัวอาหารซ้ำครับกำลังหว่านลงก็หว่านแหเลยปลาก็เลยตื่นครับก็เลยบ่บ่หมานครับมื้อนี้เพราะว่าน้ำก็เป็นน้ำเลิกแน่ อ่าสุดท้ายนี้ก็จังได๋อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ